ฉันไม่ได้สั่งนะแก แกรับมาทำไมอ่ะ
จะไม่ใช่ของแกได้ไงอ่ะ เนี่ยก็ชื่อแก
ฉันได้ของมิจฉาชีพไปตั้ง3กล่องแน่
แต่พี่จำได้ว่าพี่ให้พัสดุไปแค่2กล่องเองนะ
แล้วบนเตียงนี่มันอะไรเนี่ย ฮัลโหลว่าไง
แกตื่นยังอ่ะ มีพัสดุมาส่ง แต่ว่าฉันไม่อยู่ห้องอ่ะ แกออกไปเอาให้หน่อยสิ
ฮะ ตอนนี้เหรอ
ใช่ ตอนนี้แหละ ขนส่งมารออยู่หน้าหอแล้ว แกรีบออกไปเลยนะ แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ
พัสดุอะไรนะเมื่อกี้ฟังไม่ถนัดเลย
ใช่คุณชนทิชาหรือเปล่าคะ
อ๋อ ของชนทิชาเหรอคะ พอดีว่าฉันเป็นเพื่อนเขานะคะ เขาให้ฉันมารับแทนค่ะ
พัสดุมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ399 บาท
มีเก็บปลายทางด้วยเหรอคะ งั้นสแกนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีเก็บเงินปลายทางก็ไม่บอก
เก็บเงินปลายทาง 325 บาทครับ
เก็บเงินปลายทางอีกแล้วเหรอ นี่ค่ะ โอนแล้วนะคะ มาอีกกล่องแล้วเหรอเนี่ย ฮะ เก็บเงินปลายทางทั้ง2กล่องเลยเหรอคะ เนี่ยพัสดุแกทั้งนั้นเลย นี่แกสั่งอะไรของแกเยอะแยะเนี่ย วันนี้ทั้งวันฉันแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย เดินขึ้นขึ้นลงลงรับพัสดุให้แกทั้งวัน แล้วทั้งหมดเนี่ยเก็บเงินปลายทางนะ ยอด 3,790 บาท
ฮะ ทั้งหมดเนี้ย 3,790 เลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ฉันน่ะสแกนจ่ายให้แกก่อนแล้วนะ เงินแทบจะหมดบัญชีแล้วเนี่ย แกโอนคืนมาให้ด้วยนะ
สงสัยฉันจะสั่งเพลินไปหน่อยอ่ะ เดี๋ยวฉันโอนคืนเลย อ่ะ ฉันโอนคืนแล้วนะ
โห เดี๋ยวนี้มีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย เตือนภัยมิจฉาชีพรูปแบบใหม่ ไล่ซื้อที่อยู่ลูกค้าจากแหล่งปล่อยข้อมูล แล้วก็ส่งพัสดุไปหลอกเก็บเงินปลายทาง หุย ฉันกับแกชอบสั่งของแบบเก็บปลายทาง ต้องระวังแล้วนะ แกดูนี่ดิ ผู้เสียหายเนี่ยรวมๆกว่า 2,000 รายเลยนะแก งั้นแบบนี้เนี่ยมิจฉาชีพก็ได้เงินจากการหลอกเก็บเงินปลายทางไปเยอะเลยอะดิ
โอ๊ยแก จะไปได้ได้ไง เวลาคนสั่งของเนี่ยเขาจะจำไม่ได้เหรอว่าสั่งอะไรไปบ้าง จะเอาเงินจากคนส่งพัสดุ เป็นไปไม่ได้หรอก แหล่งข่าวเนี่ยมั่วหรือเปล่า
เอาก็ข่าวเขาเขียนมาแบบนี้ แกจะไปว่าเขาทำไม พรุ่งนี้ฉันจะไม่อยู่ที่หอพักทั้งวันเลยอะถ้ามีพัสดุฉันมาส่ง ฉันรบกวนแกไปรับให้ฉันหน่อยได้ปะ
ได้เลยจ้า งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ ของเยอะเลย ว้ายไปแกะดีกว่า
ฉันกะจะไปเอาเองอยู่แล้วเชียว นี่แกมาส่งให้ฉันเองเลยเหรอเนี่ย
แหม แกสั่งซะเยอะเลยนะ ดูสิว่าให้ฉัน แต่แกก็สั่งเยอะเหมือนฉันนั่นแหละ
เดี๋ยวนะ ฉันสั่งแบบเก็บปลายทางมาแค่2ออเดอร์เองนะ แล้ว อีก3กล่องนี้มาจากไหนอะฉันไม่ได้สั่งนะแกรับมาทำไมอะ
เอ้า จะไม่ใช่ของแกได้ไงอ่ะ นี่ดูดิ เนี่ยก็ชื่อแก นี่ก็ชื่อแก นี่ทำแบบเนี้ยจะเนียนไม่จ่ายเงินฉันหรือเปล่าจ๊ะ แกนะสั่งเก็บเงินปลายทางด้วย ทั้งหมดเนี่ย 4,300 บาท
ฮะ 4,300 ของที่ฉันสั่งมาเนี่ยราคาไม่ถึงพันด้วยซ้ำ แก3กล่องเนี้ยมันไม่ใช่ของฉันจริงนะ ฉันไม่ได้สั่งอะ
เออฉันว่าแกอาจจะลืมหรือเปล่า
หรอ งั้นฉันแกะดูหน่อยดีกว่า ออยบำรุงผมเนี่ย ฉันเป็นคนสั่งเอง กล่องเนี่ยของฉัน เฮ้ย ด้ายแดงอะไรเนี่ย อันนี้ฉันไม่ได้สั่งอะ สร้อยสีเขียว อันนี้ฉันก็ไม่ได้สั่ง ไฟเบอร์เนี่ย ฉันสั่งเอง ฮะ แว่นตา โห อะไรเนี่ย3กล่องเนี่ย ฉันไม่ได้สั่งเลย ของที่ฉันสั่งอ่ะ คือ2กล่องนี้ต่างหาก หุย นี่ฉันโดนมิจฉาชีพเล่นแล้วเหรอเนี่ย แล้วดูของแต่ละอย่างสิ ราคาไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำ แต่แกจะมาเก็บเงินฉันตั้ง 4,300 อ่ะ
เอาแล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะ ก็ ถือว่าแกดวงซวยโชคร้ายแล้วกัน แต่ยังไงอะแกห้ามเบี้ยวเงินฉันนะ จ่ายเงินมาให้ฉันเลย
เออ เดี๋ยวฉันโอนให้ อ่ะนี่โอนแล้วนะ โหอะไรเนี่ย เพิ่งอ่านข่าวมาเมื่อวาน วันนี้ฉันก็โดนเลยเหรอ เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่ามันเป็นข่าวจริงๆ ฉันเสียเงินฟรีเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรนะแก งั้นเดี๋ยวฉันกลับห้องก่อนนะ
อืม
บาย
โอ้ย 3 4 5อ้าวฮันนี่มาแล้วเหรอ
อืม
เนี่ยพัสดุที่แกฝากฉันรับทั้งหมด5กล่องนะ
เฮ้ยทำไมมี5กล่องอะฉันจำได้นะว่าฉันสั่งไปแค่2กล่องเอง ฉันว่าอีก3กล่องมันไม่ใช่ของฉันแน่เลย
มันจะไม่ใช่ได้ไงแกดูที่หน้ากล่องสิเป็นชื่อแกทั้งหมดเลย ทั้งหมดเนี่ย 4,028 บาทแกโอนมาให้ฉันด้วยล่ะ แกน่าจะสั่งเยอะจนลืมอ่ะ
เออเดี๋ยวฉันโอนให้
อืม
อ่ะฉันโอนละ
เข้าละ
แต่เดี๋ยวนะ ฉันรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจแปลกๆฉันขอแกะดูเลยก็แล้วกัน ด้ายแดง แว่นตา สร้อยสีเขียว เฮ้ย ทำไมของ3อย่างเนี้ย มันเหมือนกับของที่แกได้เลย
มันจะไม่เหมือนได้ไง ก็มันเป็นของที่ฉันได้ แต่ว่าฉันส่งคืนมันกลับให้แกไง
นี่แก เอาพัสดุของแกมาหลอกขายให้ฉันและฉันโอนเงินให้แกเหรอ
ใช่ ฉันก็ทำเหมือนที่แกทำกับฉันไง
อ้าว อยู่ตรงนี้พอดีเลย อันนี้ของคุณปอชดา วันนี้มีหนึ่งกล่องเนาะ แล้วก็ไม่มีเก็บเงินปลายทาง
ค่ะ
แหม เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่เก็บเงินปลายทางเลยนะ
ไม่กล้าสั่งแบบเก็บปลายทางแล้วพี่เข็ดเลย ครั้งก่อนอะที่ฉันให้เพื่อนมารับพัสดุแทนฉันได้ของมิจฉาชีพไปตั้ง3กล่องแน่ทั้งที่ฉันสั่งไปแค่2กล่องเอง ส่วน3กล่องนั้นนะฉันเสียเงินฟรีๆเลยตั้งหลายพัน
เอ๊ะ แต่พี่จำได้ว่าวันที่น้องให้เพื่อนมารับแทนอะ พี่ให้พัสดุไปแค่สองกล่องเองนะ ส่วนอีกสามกล่องอะพี่ว่าไม่ใช่ของพี่หรอก
แต่ว่าหน้ากล่องมันก็เป็นชื่อบริษัทพี่นะคะ
พี่ว่าไม่น่าใช่ละ พี่ว่าน้องเนี่ยลองเช็คดูกล้องวงจรปิดของหอนี้ดีกว่า
ถ้าพี่เขาไม่ได้เอามาส่ง ฮันนี่เหรอ ฮันนี่ ฮันนี่
ฮะ
แกไปดูรถแกเร็วป้าเจ้าของหอบอกว่ามีใครไม่รู้มาเฉี่ยวรถแกอะ
ฮะจริงเหรอ
ตายแล้ว แล้วบนเตียงนี่มันอะไรเนี่ย โห กล่องพัสดุอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย เฮ้ย นี่มันที่อยู่ฉันนี่ ห้อง309ห้อง201ห้อง211กล่องนี้ก็ไม่ใช่ที่อยู่ฮันนี่ กล่องนี้ก็ไม่ใช่ อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแกนี่เองที่เป็นมิจฉาชีพหลอกเก็บเงินปลายทาง หลอกส่งพัสดุให้ฉันแล้วก็หลอกคนทั้งหอด้วยเหรอเนี่ย ฉันต้องถ่ายหลักฐานเก็บไว้ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะกลายมาเป็นมิจฉาชีพซะเองอะ ตอนเนี้ย ฉันเอาคลิปหลักฐานที่ได้มาจากห้องแก ส่งให้ป้าเจ้าของหอแล้วนะ ส่วนผู้เสียหายคนอื่นเนี่ย น่าจะรวมตัวกันอยู่ ฉันก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับแกแล้วนะ เพราะว่าฉันได้เงินคืนมาหมดแล้ว แต่ต่อไปเนี่ย ฉันจะตัดขาดกับแก เราสองคนอย่ามารู้จักกันอีกเลยส่วนคนข้างนอกที่แกไปหลอกเขาอะ แกก็หาทางรอดเอาเองแล้วกัน
ฉันจะโดนจับเหรอเนี่ย